เรากินอย่าให้เขาเห็น
อุ้ยทำไมแบบเนี้ย เท่อะ
อ้าวอันนี้เป็นไร ของผมแบตหมดเหรอ ใช่ปะ
ไม่ของผมใช้เอ๊ะก็ได้ของผมมาตั้ง
ปะ
ไม่มีปัญหา
อ๋อยังอยู่ ยังเล่นอยู่ปะ
อะไรนะ
มีมีใครดูป่ะไม่มีใครดูแล้ว
มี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 อยู่ห้าคน
อะ เหรอ นะครับอยากกินก็แวะมา
สี่เซฟเป็นดีเลย
มือยังดิ้นอยู่ปะ
ดิ้น
ยังดิ้นอยู่อีกอะ
ไป
นะครับก่อนจะหยุดไลฟ์สดนะครับอาโชว์หมึกสดอีกยังดิ้นอยู่เลย
ไป
หมึกยังดิ้นอยู่เลยอ่ะโอ้ยอยาก
อืมยังเต้นเลย
อยากจะให้มาสัมผัสอยากให้มากินด้วยกันครับสดๆนะ โอ้ย แป๊บเดียว นี่ก็หมึกสดแล้วหมดก็เลยอันไหนกินง่ายกว่า อันไหนกินง่ายกว่า
ไอเย็นอร่อย
กินไป
ฮะ
กินได้
อันไหนกินง่ายกว่าได้หมด
ได้หมดเลย มันเกี่ยวยาก ลูกผมมองคนงอนแล้วได้อักรอนะ
ไอเย็นฟันแหลมไหม ได้ไหม ฟันฟันแหลมไหม
ไม่
มันมันจะมีฟัน
ไม่มี ตัดแพ็กเกจ เป็นปลาหนังนะลูก
แล้ว แล้วถ้าแล้วถ้าอินเซีย
เมื่อทำไปดีแล้ว
อินซีแน่นอนขาด ถ้าปลาอินซีเนื้อขาด
แล้วถ้าสากอ่ะ อันนี้ลูกมันเหรอ
โอ้
ขาดขาดน้ำ
แต่ลำคาญ
ใช่ไหม ธรรมดาแหละ
ใช่
อย่าพูดถึงมัน
ลืมมาแล้ว
อืม
เขาใส่ก็เอานั่นออกแล้วเหรอ
ถ้าอย่างเงี้ยจะกินกับลำคาญนะไป
อืม อย่าให้เหรอ
ไหนเหรอ
ไม่รู้ไปไหน
ลวกเอาไปซื้อมั้ง
อืม อยากขับรถเรียกยักษ์
ยืนตัวยืนครับ
เอาไป ไปย่างเลยเมื่อยแล้วร้อน
แล้วก็เลยดีกว่าเขา
มาโอ้กี่คำ
ว้า
กี่คำ
no
โอ้ยกิ้มกิ้มน้ำกิ้มนิดเดียวเอง กลัวแม่ ผมไม่ตำไม่หวาน เอาแบบไม่หวาน
มี
ถ้าหวานไม่อร่อย
ใช่
มีมี
อร่อยแล้ว
คอมเมนต์แล้วเนี่ย อ่านคอมเมนต์แล้ว
มันกินยากหน่อยนะ
เดี๋ยวแล้ว
ไป
ฮะ สดแจ้แยงว่าหมาเพื่อนโอ้ยังยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ยังดิ้นอยู่เลย สดมาก นี่ยังดิ้นอยู่เลย หมึกย่างครับแม่ มากินให้เห็นหมดแล้ว
สองกลมครับตามมา
กลมสองกลมแรกยังไม่รู้สึก
กลมกลมสองกลมแล้วรู้สึก
สองกลมแรกยังไม่รู้สึก
มาอีกสองกลม
และเดี๋ยว พรุ่งนี้มี
เดี๋ยวแล้ว ไม่กลัวอะไรห้องน้ำหรอก
โอ้ถ้าถ้าขึ้นมาแรงๆอ่ะ
นะก็นั่งขี้อยู่ในห้องน้ำ
แกแกก็เจอแน่
ไม่นะ โอ้ ยัง มันน่ามันอร่อยอ่ะเนี่ย
ที่น้ำดำออกใช่ปะ น้ำออก
แล้ว ปล่อยเราตามโก้เลย ไปไปคลิปอะไรผมยิง
เดี๋ยวรถ
อร่อยอ่ะ
รถอะไรรถลายนะรถจากกันแน่รถ อะไรก็
อร่อย อะไรอะไรเขาที่ว่าโฆษณาแล้วอร่อยอะไรก็อร่อยอะไรวะเขาว่าอะไรวะ
อะไร อะไรวะอะไร
หมึกอะไรยังสดไหมเนี่ย
อืมดิ้นอยู่เลยนะมัน มันดิ้นออก ล้างเอง
เดี๋ยวมันกระโดดรอ
อืม บอกร้อนไม่ไหม
อ๋อปวดประโยชน์เยอะเหรอ
นะ
อ๋อมันปวดประโยชน์เยอะเหรอ
ระหว่างรถดีกว่า อะไรนะ โฆษณาอะไรนะ
อร่อย
โปรดประโยชน์
เราบอกอร่อย
นั่นได้นะโฆษในโฆษณาปลากระป๋องนะโอ้
แต่ปลาปลากระป๋องน่ะ ใช่ป่ะ
อันนั้นอร่อยกว่า
เออปลากระป๋องมันโฆษณา
กูแล้วกูแล้ว
พ่อ
โอ้กูแล้ว
นะนะนะ นะจบก่อน ปานะ
โอ้ยชักจะเริ่มอยู่แล้วครับ
โอ้อยู่แล้ว
สักครู่
ทีแรกเราโอ้ยลืมลำลืมลำลืมลำ หมดไปแล้วครับสองกลมสองกลมสอง กำลังตามมา
พักเบรกพักเบรกนิดนึง
เออ
สามกลมสามกลมเลยอ่ะสามสี่กลม
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว สปอนเซอร์
ใช่เราไม่ได้เงินเราไม่ต้องโฆษณาให้เขา
เราเราไม่ได้ไม่ต้องโฆษณาเขา
ใช่
เขาก็อาศัยตามวง
เพียวๆนะไต่เพียวๆเลยเนาะ
วง ครับ เพียวๆครับโซดาไม่ต้องมันไส้แล้ว
ไม่ต้องเพียวๆเลย
โอ้ มันสะใจ
ผสมมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้แหละ
อืม อร่อย
ไป พอยัง
ถ้าน้ำถ้าน้ำแห้ง
แล้วแห้งยัง
เอ้ยใครอยากก็ตามมาเด้อ ยังมีเยอะ
เอกว่าอะไรนะเอกอยากไหม
หอยอะไรมีเขา
หรือไม่ได้ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนเขาหรอ
โอ้ยอด
อืม
เอาเถอะ
ถ้า ถ้าเราเอาไปยำมะม่วงนะ
แล้วอะ
โอ้โห
โอเคแล้ว
กูแล้วไหม
อันชิ้นบางๆเนี่ย หวานบางๆ
กินได้แค่นี้
เนาะปุ๊บปุ๊บเออกูแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ช้อนบุ๊กเอา
เฮ้ยยอมแพ้ได้ไง
ช้อนตัก
อือแล้ว
ช้อนตักน้ำจิ้มแล้วก็ซดดังโกรกนะตักแตงกวาเข้าไปเนาะ
อืม
พักเย็นแล้ว ขึ้นจมูก
เอามันอ้าปาก อ้าปาก
อืม แล้วก็ไม่นะ นะ
เยี่ยมอ่ะ แล้วอะ
ทำแล้วพี่จ่า
หายาก
อืม ยอด
ถ้าถ้าถ้าเราไปกินในเรือป่านนี้เรายังไม่ทันได้กินอ่ะยังนั่งลากอยู่เลย เอาบรรยากาศชิวๆ
อันนี้เราเราเราลากยาวมา
อันนี้เราลากยาวมานี่เลย
อย่าใช่ไหมอย่าบ่นหาใช่ไหมทีนี้ขาดอย่างเดียวขาดมันพ่นหมึกใส่ตาอย่างเดียว
หลายกลุ่มนะครับ
อืม
ขาดอย่างเดียวเนี่ยคือมันพ่นหมึกใส่ตา
ขาดบรรยากาศตอนเมื่อกี้
คนใส่ถุงแล้วอยู่นี่ดำเป๋อยู่ข้างล่าง
ไม่มีแล้วมั้งเขาล้าง
<laughs> มันมีแล้ว
น้ำทะเลออก
ครับ
ไม่เห็นดำๆ
อืม
พอถูกยาวใช่ไหม ถูกยาวจะนอนแล้ว
เก่งเนาะ
ย่อย
โอ้ข้าวเก๋
อยู่ยัง
ดูแล้ว
เอาข้าวสักสามจานไหม
ว้า
เนี่ยไอ้ หมึกอ่ะ เรากินหมึกอิ่มๆนะเดี๋ยวพอพอพอเวลานั่นเขาจะพองตัวในท้องเรานะโอ้ย อย่างนี้เลยของขึ้น
ห้องน้ำมีแค่อันเดียวด้วยทำไงอ่ะ
ฮะ นี่เปิดประตูมาหน้าบ้านเนี่ย
หลับตาก็มีคนเห็นแล้ว
นู่นน่ะ เข้าไปป่าอ้อยน่ะ เหมือนบ้านเราอ่ะป่าอ้อยไร่มันเนี่ย ต่อไปก็หอยครับหอยโอ้ยไม่รู้จะกินอะไรเยอะแยะหน้าตานะ
นะไม่ละ
นะ
ใครวะโอ้โทรศัพท์ใคร
ถ้าถ้าน้ำมันไม่หยดก็
ฮัลโหล ว่า ถามไตที่คิดถึงปะเนี่ย ตาเอก
คิดถึงคิดถึงครับ
ก็ตะเหลาเหรอ
แต่เราอะนี่ อีกสองกลมหมดไปแล้วสองกลมเหลืออีกสองกลม แต่เราอะเห็นหมึกสดไหมเมื่อกี้มันดิ้นอยู่เลย ลบไปเลย
นี่ไงตาคิดถึงไหมอะไตอะ เออเนี่ยเนี่ยหอยหอยจอยหอยกำลังกินหอยนี่หมึกกำลังเนี่ย เนี่ย
หมึกหมึกสด
กำลังย่างเลยเนี่ยเนี่ยหมึกสดๆนี่ดิ้นดิ้นอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หมึกสด ดิ้นนั่นถูกเลย
นี่ไงหมึกมีเยอะแยะเอานั่นไว้แล้วหมึก นี่หอยเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย เออไม่ตัวนึงเอาไปหลายโลอยู่แล้ว
ห้าโลกินได้หมดแล้ว
เออเนี่ยซอยอยู่เนี่ยเนี่ย เอาเอาเห็ดมาฝาก โอเคโอเค
ตกใจหมด
บรรยากาศแบบนี้นะครับนะอยากกินอะไร
อะไรนะ
นะอยากกินอะไรก็ล่วงหน้ามาก่อนจะได้
ขับมาสิขับมาดิรถ
หาไว้นะครับแล้วกลับมาแล้วก็มานั่งกินเอาบรรยากาศเดี๋ยวตอนเช้าแล้วก็ออกเรือ
หื
เดี๋ยวรอชมคลิป
อะไรนะ
กลับไปเอาอินซี
ใครใครใครวะเมื่อคืนซ้อมกี่ชั่วโมง เมื่อคืนซ้อมนอนไม่หลับ เห็นอยู่ใครแอบถ่ายคลิปไปดู หรือจะดูหรือจะดู
ไม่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 
อ่า
ไอไอไอ
จับ แล้วก็เช็ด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  ใช่ป่ะ
ไตไลท์ทางไหนเนี่ยยูทูบหรืออันนี้
ไอ้อันนี้มันนิ่งอยู่
YouTube หรือเฟซเนี่ย
เฟส
มีอยู่นะกดเข้าไปดูที่หน้าของแกเลย
เฟสพี่เฟส
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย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 
นะ
เอา
หมอชิดพักกวนป่ะ
เออ
ไลฟ์เพจไหน
ก็ก็เข้าไปเลยทุกเพจนะถ้ามี
แต่ทำไมเกียงไฟนี่มันช่วย
เออ
หมอชิดพิชชิ่งแสมสารน่ะไรอยู่เนี่ย
หมอชิดฟิชชิ่งแสมสารชื่อ เนี่ยต้องเจอสิเนี่ยเห็นไหมนี่อยู่ในจออยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนั่นแหละชวนใครมาบันเทิงก็ไม่มาเนาะบอกรอแต่ทริปหน้าทริปหน้า
เออ
สายกินสายกินสายเมาสายบันเทิง
โม โมโห โมโหเลยมาเลย
เออ
อะไรรวมๆอยู่นี่หมด
ทุกอย่าง
<laughs>
เอาดูแล้ว
เออ
two in one.
เนี่ยดูดูหมึกที่จะเอากลับบ้านด้วย